ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวกรวยมานั่งเล่นเกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวอนันทนาการนะครับอัสลันนะฮะโอ้โหชื่อแม่งเรียกยากชิบหายนะฮะก็นะครับผมมาดู skill กันก่อนนะฮะ skill ก็คือเมื่อสร้างอาคารครบสามหลังนะครับมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนทันทีนะครับก็คือมีโอกาสสองครั้งนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าก็คือเหยียบมือตัวเองนั่นแหละไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็มีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับป้องกัน skill บังคับย้ายและ skill ดักจับสองครั้งนะครับแล้วก็เมื่อ ฝ่ายตรงข้ามมาตกยังพื้นที่ของตัวเองนะครับมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างเนบิวล่านะครับเนบิวล่าในพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดนะครับเนบิวล่าก็คือถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับไปตกยังพื้นที่เนบิวล่านะครับมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะยกเลิกโอกาสการทอยเต๋านะครับแล้วก็ยกเลิก skill ของฝ่ายตรงข้ามที่ง่ายๆก็คือเป็น skill เกล็ดน้ำแข็งนะครับเกล็ดน้ำแข็งของอ่าคีมูลอ่าคล้ายๆกันนะครับจะคล้ายๆกันแต่ว่า อ่ามันมันมันก็จริงๆมันก็อันเดียวกันเลยใช่ไหมเออแต่ว่าอันนี้มันก็โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค อีกอันหนึ่งนะครับเมื่อตกไปยังพื้นที่ของฉันนะครับมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ tackle สุดแกร่งนะแล้วก็ความกลัวนะครับผมเมื่อก่อสร้างนะครับจะอัปเกรดเป็น landmark ทันทีนะครับ tackle สุดแกร่งนะครับผมก็คือเลือกนะครับฝ่ายตรงข้ามหรือไอ้ไม่ใช่เลือกฝ่ายตรงข้ามนะครับเลือก ข้างหน้านะครับผมถ้าเกิดว่าเราเหยียบมือของตัวเองนะครับเราก็เลือกพื้นที่ข้างหน้านะครับในระยะสิบสองช่องนะครับก็คือไปลงตรงไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็ บังคับฝ่ายตรงข้ามนะครับย้ายไปยังพื้นที่ที่เราไปเนาะเพราะว่าเราไปสร้าง landmark นะครับผมเราไปสร้าง landmark อัตโนมัติก็คือบังคับฝ่ายตรงข้ามไปตกยัง landmark ของเรานะครับแล้วก็ความกลัวนะครับก็คือฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถชาร์จโล่นะครับผมแล้วก็ไม่สามารถซื้อต่อนะครับผมไม่สามารถซื้อต่อพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม โดยเอฟเฟกต์สยองขวัญก็คือฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถซื้อต่อพื้นที่เราได้ นะครับผมถ้าติดเอฟเฟกต์นี้นะฮะ โอเคก็และเอฟเฟกต์นี้จะอยู่ถึงสาม turn นะครับผมถึงสาม turn นะฮะ โอเคก็ผมจัดจี้ประมาณนี้นะครับก็นี่เลยหมวกหูฟังสีทองแม่อยากอวดมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ไม่ได้เอามาเล่นนะฮะอันนี้ก็เป็นหมวกของแคส น่าจะเป็นอะไร caster ใช่ไหมอ่า cast เกมนะครับนัก cast เนาะโอ้ ก็เป็นหมวกโล่นั่นแหละจริงๆก็เป็นหมวกหมวกโล่นะครับใครที่ใช้ก็ใช้หมวกโล่ธรรมดาก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีชาร์จโล่ในตัวนะครับอีกอันนึงนะครับผมใช้เกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยผมจะ คือจะพยายามไม่ให้ทอยตกฝ่ายตรงข้ามนะครับผมอ่ะ แล้วก็ใช้โดรนก๊อปปี้แม่เหล็กนะครับ อันนี้เอามาสร้างเมืองตามฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ก็ สร้างสร้างเมืองตามเสร็จนะครับ เราก็จะดูฝ่ายตรงข้ามด้วยก็คือเราสามารถทำลายโล่แล้วก็ skill ป้องกันบังคับย้ายของฝ่ายตรงข้ามได้ในตัวนะครับ อีกอันนึงนะครับใช้เป็นบอทสวิตช์ฟองสบู่นะครับ ถามว่าทำไมเราใส่ตัวหลุมดำมาแล้วเราต้องใส่บอทสวิตช์ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยผมใส่มาเพื่อที่จะกันฝ่ายตรงข้ามจบวิกนะครับ แล้วก็กักขังฝ่ายตรงข้ามไงเออจริงๆอ่ะเราก็เปลี่ยนก็ได้นะครับ เราอาจจะไม่ใช้เกาะลอยฟ้าหลุมดำก็ได้ เราอาจจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าจัดจี้ประมาณนี้เนี่ยผมว่าโอเคอยู่นะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งข้อดีนะครับผมของ ของตัวอ่า อนันทนาการอัสลันนะครับผมตัว tackle สุดแกร่งจะไม่ได้อยู่ในหมวด อ่าไม่ได้หมวดย้ายทันทีนะฮะก็คือตัวพวกตระกูลเนรเทศมันใช้ไม่ได้เออแล้วมีโอกาสออกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้ก็บอกตรงๆเลยว่าเล่นมันอยู่นะครับเพราะว่า มีตัวนี้ฮะแสงนะครับผมมีอัญมณีนะครับผมก็คือ recharge เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเราไปตกยัง landmark ของตัวเองมีโอกาส recharge skill เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเราก็สามารถ recharge นะครับ skill ป้องกันบังคับย้ายได้นะครับซึ่ง ผมใส่หมวกหูฟังสีทองตัวนี้นะครับ บวกกับตัว ป้องกัน skill บังคับย้ายของตัวมันเองเนี่ย ถ้าเกิดว่าเจอตัวละครที่เป็นสายบังคับย้ายเนี่ยก็ช่วยได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับว่าจะโหดสักแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับผม เอาละครับผมก็เจอกับยุนรังอ้าวเลย เปิดโหเปิดก่อน ไม่อยากเปิดก่อนเลย เอาเปิดก่อนก็เปิดก่อนครับไม่เป็นไรฮะ ฮึบ ย้ายออกนะฮะฮึบ ฮึบ ฮึบ skill ออกไหมโอ้โห skill ไม่ออก ไปยังข้างหน้า ออก เออนี่ไงไปยังพื้นที่ข้างหน้านะครับสิบสองช่องนะครับแล้วเรากดสร้างแค่ธงนะฮะเพราะกดสร้างแค่ธงเนี่ยมันจะเป็น landmark อัตโนมัติเลยนะเออ แล้วผมเลือกข้างหลังแล้วกันนะครับผมจะเน้นไปตก landmark ตัวเองเพื่อ recharge นะฮะ ฮึบ เออ recharge ไม่ออก ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็ได้เอากดสร้างธงพอนะ สวย แค่นี้พอจริงๆตัวนี้มันก็จบวิกได้นะถ้าเกิดว่าเราไปเน้นตกเมืองสองอย่างเงี้ยเออ เรียกว่า turn หนึ่งจริงๆเราเกือบจะจบวิกได้เลยนะฮะแล้วตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลือกตกไปยังเมืองของตัวเองเนี่ยมันก็บังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามด้วยใช่ไหมอ่าเอาเลย ให้ฝ่ายตรงข้ามเขา multiverse ไปก่อนเลยฮะ
ฟังก์ชันพิเศ
อืม เอาละไปข้างหน้าครับผม เอาละผมเลือกตกไปก่อนเลยนะ ฮึบ ตอนนี้ผมยังติดโยโอเค บังคับย้าย Tackle สุดแกร่งออกนะฮะ โอเค นี่ฮะ เอาฝ่ายตรงข้ามน่าจะโดนกันอยู่นะ แต่ไม่เป็นไร คือตอนนี้เนี่ยผมเน้นเอากลับมาเพื่อ recharge นี่ไง recharge ออกนะฮะ แล้วก็ ฮึบ อืม ไปเลยครับผมมานี้ เอาเรียบร้อยครับผม เอาหมวกกันไม่อยู่ <laughs> หมวกกันไม่อยู่ เรียบร้อยครับ ตายเลย ฮึบ ตอนนี้ recharge ผมออกนะฮะ ผมสามารถเลือก ฮึบ เอา Tackle สุดแกร่งออกฮะ คือมันมีโอกาส มันมีโอกาสถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Tackle สุดแกร่งมันจะออกอะ แล้วแบบ skill มันออกดีมากอะ เอาละ มานี่ เมืองนั้นมันแพงไม่พอไง แปดสิบกว่า เอ็ม มันแพงไม่พอต้องมานี่ฮะ โดนมา สี่ร้อย เอ็ม เลย มานี่ เร็ว มา เออ ที่แน่ๆคือเขาโดนเอฟเฟกต์ความกลัวอยู่นะครับ ตัวนี้ไม่สามารถซื้อต่อหรือ อ่า ชาร์จโล่ได้นะฮะ เรียบร้อยครับ ตัดการ์ดครับ เบาๆ ตัวนี้เล่นง่าย เล่นง่ายโคตร โอเค อีกสักตาสองตานะครับ คือตัวนี้แม่งเล่นเพลินนะบอกเลยว่าเล่นเพลินมากนะฮะ เอาละครับผมอยู่กับ ดี แอล ซี นะฮะ โอ้โห ผู้พิพากษาอนุวิทย์ โอ้โห นี่เขาเอ่อกันตายมาเหมือนกันนะฮะ มา รอชมเลย โอ้โห กูเปิดก่อน ตายไหมเนี่ย โอ้โห แล้วฝ่ายตรงข้ามเขาแบบ เอาละ ผมต้องเน้นเล่นแบบนี้นะ เอา Tackle สุดเก่งออกไหม ออกครับผม ปึ๊บ อือหือ เอาละ คู่ไหม ปึ๊บ โอ้ Tackle สุดเก่งมันออก มันออกบ่อยอยู่นะ ฮึบ ปึ๊บ โอ้โห แลนด์มาร์กอะไรของพวกมึงเนี่ย <laughs> ขอรีบกลับไป recharge ก่อนเลย ขอไป recharge ก่อนเลยตอนเนี้ย แล้ว tackle สุดแกร่งก็ยังออกอยู่นะฮะ โอ้โห สีแดงแม่งน่ากลัวสุดว่ะ เอาเป็นตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ฮึบ โอ้โห แลนด์มาร์ค อะไรเยอะแยะครับเนี่ย แลนด์มาร์คเพียบเลยอ่ะ เอานะโดนนะครับผมโดนตัวนี้นะฮะก็คือเนบิวล่านะครับ ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของตัวเองนะฮะ มีโอกาสเกิดเนบิวล่านะฮะ เอายังไง เราจะต้องเก็บอนุบิสก่อนเลยอ่ะ โอ้โห อนุบิสแม่งกันหนามากนะฮะ อ่ะ เนี่ยเห็นไหม เวลาก็ไปตกพื้นที่ของตัวเองนะครับ ยกเลิก skill ทั้งหมดเลยนะครับ แสดงผลก็ไม่ออกนะฮะ เอ้า อะไรของเขาล่ะน่ะ เขายังไง อาการมันเป็นยังไงเดี๋ยวบอกหมอสิ เขาน่าจะเล็งสองนะผมว่า เอาเรียบร้อยครับ โดน โดนเอฟเฟกต์แสงจันทร์นะฮะ เรียบร้อย ไปแล้วหนึ่ง ติด buff นี่แม่ง โอ พี มากเลยนะ ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่ของเราก็สาบฝ่ายตรงข้ามนะครับ อ้าว โดนอีกมั้งน่ะ เรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยว มันทาสี โอเค
ใช้ที่หลังกันตาฉันแล้ว
เลือกด้านหน้าก่อนครับ ฮึบ นี่ผมจะต้องอันนี้ก่อนนะ เก็บตัวไหนก่อน เอ้า นี่ฮะ จะต้องเก็บ ฮึบ ได้รับการรีชาร์จ ฮึบ ผมจะต้องเก็บตัวอัน อ่า ผู้พิพากษาก่อนนะ เฮ้ย ทำไม skill ไม่ออกอ่ะ ตายแล้ว
การได้มาสำเร็จ
tackle สุดแกร่งออกโอ้สักหน่อย สักหน่อยไหมล่ะ สักหน่อยไหม เราต้องทำลายโล่เขาให้แตกให้ได้ อึ๊บ นี่ไงล่ะ มาดิ ที่แน่ๆคือเขาชาร์จโล่ไม่ได้นะครับ แล้วก็การป้องกันเขาเหลือแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ ก็น่าจะ น่าจะตายนะ เนบิวล่าไม่ออกเว้ย โอ้โห ไม่ออกเว้ยเฮ้ย เนบิวล่านะครับ โอกาสออกมัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอาออกครับผมเรียบร้อย เอาเอายังไง โดนไปก่อนนะฮะ ก็กลับเมืองตัวเองก็โดนเนบิวล่านะฮะ ก็คือยังไงก็หยุดทอยอยู่ดี นี่เป็นไงล่ะ อาดูบิสไปไม่เป็นแล้ว เอาเขาต้องกลับเมืองเลือกกลับเมืองของตัวเองสักสักที่หนึ่ง อืมเนบิวล่าออกนะฮะ นี่คุณพยายามจะหนีผมเหรอ ฮะ คุณจะหนีผมใช่ไหม เอาเรียบร้อยเลยครับ เขาหนีไม่รอด <laughs> เขาหนีไม่รอด เอาเอาไปตกเนบิวล่าเหมือนกันนะน่ะ
อย่าได้มาสำเร็จ เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เอาละตากูละ
ตาฉันแล้ว
หลังเลยครับผม โอ้โหสิบ เอาเป็นเมืองนี้เมืองกูป่ะเนี่ย
อย่าได้มาสำเร็จ
แท็กเกิลสุดแกร่ง โอเค ผมเลือกตรงนี้ฮะ ถามว่าทำไมผมถึงเลือกตรงนี้เนี่ยมันเป็นสเต็ปนี่กลับไป
ได้มาสำเร็จ
ฮึบ กลับมาดูดอนุบิสนะครับ แล้วก็ น้องไปนู่นเลย เฮ้ย skill ดูดไม่ออก ตายแล้ว น้องเต่าว่าไงน้องเต่า น้องเต่าเอาไง โอ้โห เขายังทอยแม่นว่ะ
โอยสำเร็จดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
น้องเต่ากะเล็งชนะลูกอมมะเนี่ย อ่า เนบิวล่าออกนะฮะ ให้เขากลับเมืองไปเลยครับผมตอนนี้ กลับเมืองไปก็หยุดทอยนะ เอาโอ้โห ไม่ออก อย่างว่าแหละครับ skill มัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่ มันต้องอย่างนั้น โอ้โห เมิร์ฟแลนด์ เอาดิเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะ อ้าว ทำไมเลือกตรงนี้ไรทิศ นี่คุณจะเอากับผมใช่ไหม คุณกล้าเหรอ ได้ ดี เอ ไอ ได้อ้าว อ่าน้องแล้วน้องยังไงล่ะนะ โอ้โหจ่ายหรือไม่จ่าย ฮึบ
Double สิบสอง
มา เจอกัน เจอกันเจอกันหน่อย
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย ไม่ออกวะ
Double แปด
ชิบหายแล้วฮะ
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกันใช้การป้องกันนะ
เอาล่ะไม่ใช้ครับ
ไม่นะ
เจ็ดปะ
ห้า
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
สามารถเลือกอาคาร
เมิร์ฟแลนด์มา
ได้
ฮึบผมเล็งมาตกเมืองตัวเองนะ เล็งตรงนี้ก็ได้ฮึบ
สามารถเลือกอาคารที่จะเมิดได้
มึงมาตกเลยมึงตายเอาดิ แม่ไอ้น้องเต่าแม่งป่วนเว้ย ยังไง โอ้มันลด ทอยเต่าผมมันเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะปกติผมก็เป็นคนทอยที่ไม่แม่นอยู่แล้วเอ้า อ๋อเอาจ่ายหรือไม่จ่ายเอ้าจ่ายไป จ่ายดิครับรออะไรอะ อะไรของมึงวะ ถ้ามึงจะออโต้เพื่อ โอ้โหน่ารำคาญสัตว์เลย อะไรครับ ยังไงอาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอสิ กูเริ่มไม่อยากเล็งอนุบิสแล้วอ่าเรียบร้อยครับ
เจ๋งอะ
มา เจอกัน
ห้า ตาฉันแล้ว
ฮึบ
Double สอง
มานี่ รีชาร์จก่อน เฮ้ย skill ดูดไม่ออกวะ ทำไม skill ดูดไม่ออก มามาเจอกัน
ฟังก์ชัน
มานี่มาดูดก่อน มานี่ก่อนเลยกูไม่ไหวกับมึงแล้วนะอนุบิส
ขโมย
ไม่ตายให้มันรู้ไปดิ โอ้ยอย่าสู้เลยกูขอแล้วกูเหนื่อยกับมึงแล้ว มึงยังกู้อีกเหรอ เป็นพันเอ็มเลยนะ เฮ้ย มึงรออะไรเนี่ย
ยอดตาฉันแล้ว
ได้ ดี เอ ไอ ได้
ว้าว ได้แล้ว
ฮึบมา ไม่ต้องโกงไม่ต้องกู้แม่งแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ฮึบก้าวไป
เก้า
ไป กลับมาครับผม ผมไม่ไหวกับพวกคุณแล้วนะครับ แท็กเกิลสุดแกงออกครับผมมานี่ โอ้โหไม่มีใครมาเลย ไม่มีใครตอบรับคำเชิญ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้ก็คือเขาชาร์จโล่ไปได้แล้วนะฮะ
Double
โอ้ เอาดิ สวยแท็กเกิลสุดแกร่งออกนะฮะ เรียบร้อย เอ้ย ไม่ออกว่า ไอตัว ไอไอนี่ก็ถึกเหลือเกิน
สิบเอ็ด เสี่ยงดวง
โอ้โห เรียบร้อย
เจ๋งอะ
มึงยังจะสู้อีกเหรอ ได้ กูไม่ไหวแล้ว
สิบสอง
จะฆ่าแม่งทุกตัว เออ นั่นแหละ ตกมือตัวเองไป
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เฮ้ย เฮ้ย มึงถึกจังวะ มึงถึก มึงถึกแปลกๆอ่ะ
เก้า
เออ นั่นแหละ แค่นั้นนะให้มันจบๆไป
เย้
โอ้โห ถึกเกิน มา กู
สอง
เต็มคาราเบลอะบอกเลย กูไม่ไหวแล้ว นี่แหม ยังไง มานี่ เออ โดนไหม มานี่ พวกมึงอะ
เสี่ยงดวง
ไม่เก็บด้วย กูไม่ไหวกับพวกมึงแล้ว มานี่ เออ ยัง ยังอีก ยังไม่ล้มอีก ยัง มึงดื้อเหรอ เออ <laughs> ดื้อนักพวกมึงอ่ะ เออ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวแสงแห่งอนันทนาการอัสลันนะครับ คือมันเป็นตัวหนึ่งที่เล่นมันนั่นแหละ เออ มันเป็นตัวหนึ่งที่เล่นค่อนข้างมันเลยแหละ มัน skill มัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วมันบังคับย้ายไปสร้าง landmark นะครับ ผมถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างโหดนะครับ แล้วระยะมันได้ถึง สิบสอง ช่องนะครับผมครึ่ง map อ่ะ ไปได้ครึ่ง map อ่ะ เออ ก็ถือว่าโหดใช้ได้อยู่นะครับ ก็ใครที่ยังไม่มีนะครับก็จัดไปนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่ามันเอามา มันเอามาให้หาใหม่เนี่ย ไอตัว ไอตัวแสงตัวนี้เนี่ย ไอตัวแสง recharge เนี่ยมันจะมาให้หาแบบนี้หรือเปล่า หรืออาจจะต้องเติมนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่จะเล่นนะครับ ซึ่งบอกตรงๆอ่ะ มันก็เป็นตัวหนึ่งที่เล่นมันเลยแหละ ถ้าหนึ่งหนึ่งก็สนุกอยู่นะครับ โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากช่องเทพเก็บไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม จุ๊บๆ รักทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้า